สวัสดีค่ะทุกคน เจอหมอหญิงผู้จริงใจตอนเช้านะคะวันนี้เช้าหมอมาออกกำลังกายค่ะเดี๋ยวรอแฟนเพจเข้ามากันนะคะเจอกันตั้งแต่เช้านะคะหมอหญิงผู้จริงใจสวัสดีค่ะระหว่างนี้เดี๋ยวหมอกดแชร์ก่อนนะคะมีใครเข้ามาแล้วหรือยังเข้ามาแล้วทักทายกันนะคะดูเหมือนจะ ทุกคนอาจจะไป เที่ยววันวาเลนไทน์มาแล้วก็กำลังจะตื่นนอนกันใช่ไหมคะตื่นกันแล้วหรือยังคะตื่นกันแล้วหรือยังสวัสดีทุกคนค่ะอรุณสวัสดิ์ตอนเช้า happy วันวาเลนไทน์ย้อนหลังนะคะเมื่อวานเป็นไงบ้างไปไหนกันมาบ้างนะคะไปไหนกันมาบ้างเดี๋ยวนะทำไมของหมอมันไม่ขึ้นสวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้หมอมาออกกำลังกายตอนเช้าตื่นกันหรือยังนะคะหลายคนอาจจะยังงัวเงียอยู่เมื่อวานวาเลนไทน์ไปไหนมาบ้างเมื่อวานหมอนะ ตอนกลางคืนไปดื่มค็อกเทลที่อนันตรามาแล้วรู้ไหมว่าก่อนหน้านั้น ไปกินหมูกระทะ <laughs> ไปกินหมูกระทะนะคะมาแล้วเช้านี้ก็เลยต้องมา burn นะคะโดยปกติแล้วหมอก็จะออกกำลังกายในตอนเช้าอยู่แล้วนะคะในตอนเช้าอยู่แล้ว นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาตจะกดยังไงกดแชร์ยังไง ทำไม่ได้ โอเคนะคะวันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าออกกำลังกายเวลาไหนดีที่สุดนะคะออกกำลังกายเช้าหรือเย็นดีที่สุดนะคะก็ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ เคยได้ยินข้อมูลมาว่าออกกำลังกายเช้าดีกว่าออกกำลังกายตอนเย็นดีกว่านะคะอยากให้ทุกคนลองพิมพ์เข้ามาสิคะว่า ทุกวันนี้ทุกคนนะออกกำลังกายเวลาไหนเช้าหรือเย็นนะคะเช้าหรือเย็นนะคะพิมพ์เข้ามาให้กำลังใจหมอนิดนึงค่ะว่าออกกำลังกายตอนเช้าหรือออกกำลังกายตอนเย็นเพราะอะไรนะคะพิมพ์เข้ามานิดนึงนะคะแป๊บหนึ่งนะคะระหว่างรอแฟนเพจนะคะพิมพ์เข้ามานิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวหมอจะมาเฉลยว่าในหลักทางวิชาการออกกำลังกายตอนเช้าหรือตอนเย็นดีที่สุดนะคะแล้วแต่จริงๆต้องบอกต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าจริงๆออกเวลาไหนก็ดีค่ะออกไปเหอะขอให้ออกก่อนนะคะแต่ถามว่าถ้าเราสามารถเลือกเวลาได้ก็ให้เลือกเวลา เดี๋ยวจะเฉลยนะลองพิมพ์เข้ามาสิคะว่าแต่ละคนออกกำลังกายเวลาไหนดีที่สุดเดี๋ยวนะคะ ทำไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ทำแล้วนะคะ พิมพ์เข้ามาให้หน่อยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะกดแชร์ให้หมอหน่อยนะคะตอนนี้หมอกำลังจะกดแชร์ของตัวเองนะคะแต่ไม่สามารถกดได้ <laughs> ยังงงๆอยู่นะคะไม่สามารถกดได้ ได้ไหม มันต้องโอเคค่ะมาแล้วออกกำลังกายตอนเช้าหรือตอนเย็นดีคะอย่างตอนนี้หมอออกกำลังกายตอนเช้า นะคะหมอออกกำลังกายตอนเช้านะคะ ไม่เป็นไรนั่งฟังก็ได้ไม่พิมพ์ก็ได้แต่พิมพ์เข้ามาก็ดีนะคะกดหรือไม่พิมพ์เข้ามาก็กดแชร์ค่ะกดแชร์ให้หน่อยนะคะไลฟ์นี้มีประโยชน์แน่นอนนะคะตื่นกันหรือยังสาวๆหนุ่มๆนะคะ โอเค เฉลยเลยดีกว่าเฉลยเลยดีกว่านะคะ ต้องบอกก่อนว่าการออกกำลังกายเนี่ยโดยหลักการคือเราต้องใช้พลังงานและการออกกำลังกายนะมีประโยชน์อยู่แล้วทุกคนรู้เช้าค่ะอ๋อขอบคุณคุณรัตดาจ้า เช้าเหมือนหมอเลยนะเช้าเหมือนหมอเลยนะคะมีใครออกเวลาไหนอีกคะมีใครออกเวลาไหนอีกคะวันนี้หมอต้องมาเบอร์แล้วปกติหมอจะออกกำลังกายทุกวันจันทร์กับวันศุกร์เป็น cardio weight training นะคะแล้วก็วันอังคารจะเป็นโยคะที่บ้านนะคะแล้วก็วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะตื่นกันแล้วนะคะคุณเวนี่ออกกำลังกายไหนก็ได้เอาสักตอนเถอะถูกต้องค่ะถูกต้องถูกต้องเลยแต่อันนี้หมอจะแค่มาเล่าให้ฟังว่าตามหลักวิชาการแต่ใน step ที่1ขอให้ออกตอนไหนก็ออกไปเหอะขอให้ออกนะคะอันนี้ดีที่สุดนะเริ่มตื่นกันแล้วเริ่มเข้ามาแล้วกดแชร์ให้หมอนะคะกดแชร์เป็นกำลังใจดีๆคลิปที่มีประโยชน์จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมาเรื่อยๆเข้าอย่างนี้เลยดีกว่าว่าการออกกำลังกายต้องใช้พลังงานนะคะ ต้องใช้พลังงานถ้าสมมุติว่าเราออกกำลังกายตอนเช้าเราจะเอาพลังงานมาจากไหน มาจากไหน มาได้ไม่ยากก็คือจากการกินไงคะเราก็ต้องกินแป้งกินน้ำตาลกินคาร์โบไฮเดรตตอนเช้าเพื่อให้มีพลังงานในการออกกำลังกาย ไม่อาจจะวางงี้ไหมคะจะได้แบบ เพื่อให้มีพลังงานในการออกกำลังกายแล้วถามว่าแล้วถ้าไม่มีพลังงานในการออกกำลังกายจะเกิดอะไรขึ้น โดยปกติแล้วร่างกายจะดึงน้ำตาลมาใช้เป็นพลังงานในการออกกำลังกายผ่านกระบวนการการใช้ออกซิเจนการเผาผลาญแบบใช้ออกซิเจนแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราไม่มีน้ำตาลไม่มีพลังงานร่างกายก็จะดึงน้ำตาลที่อยู่ในตับที่สะสมในรูปของไกลโคเจนมาใช้ซึ่งกระบวนการนี้ มันจะเป็นการเผาผลาญแบบไม่ใช้ออกซิเจน anaerobic นะคะ metabolism ซึ่งการเผาผลาญแบบนี้แล้วมันเป็นยังไง การเผาผลาญแบบนี้จะเกิดสารที่เรียกว่า lactic acid เคยได้ยินไหมทุกคน lactic acid อ้าวแล้วเกิด lactic acid มันเป็นยังไงเวลาที่เกิด lactic acid เนี่ย มันจะทำให้ส่งผลไม่ดีต่อร่างกาย แต่หมอต้องบอกเลยนะว่าการออกกำลังกายแม้จะออกตอนที่ไม่ได้กินอะไรหรือออกตอนที่กินอะไรมันก็จะเกิด lactic acid เหมือนกันแต่มันจะเกิดมากเกิดน้อยซึ่งมันจะทำให้เราล้ามันจะเกิดมากเวลาที่เผาผลาญโดยที่ไม่ได้กินข้าวเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไม่ได้กินอาหารที่มีพลังงานเข้าไปก่อนออกกำลังกายจะทำให้เกิดการล้าจาก lactic acid แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่า lactic acid อันตรายไม่ดีต่อสุขภาพ อย่างล่าสุดไม่ใช่ล่าสุด ที่ดังๆอะค่ะนักวิ่งมาราธอนที่ชื่อหมอจำชื่อไม่ได้ชื่อแจ็ค แจ็คกรีจอยเนอร์จำไม่ได้ละนะคะที่เขาเป็นนักวิ่งมาราธอนที่ดังที่สุดในโลกแล้วเขาก็วิ่งปรากฏว่าเขาเสียชีวิตในขณะที่วิ่ง นะคะซึ่งเขาวิ่งมาราธอนในช่วงตอนเช้าเขาเสียชีวิตในขณะที่วิ่งเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า lactic acid ที่เผาผลาญโดยที่ช่วงที่เราไม่ได้กินอะไรเข้าไปเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพมันสามารถทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดจนช็อกถึงเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ lactic acid อาจจะส่งผลร้ายต่อสุขภาพดังนั้นแล้วเอาจริงๆถามว่าถ้าตามหลักวิชาการแล้วหมอแนะนำให้ออกกำลังกายตอนเย็นค่ะ ออกกำลังกายตอนเย็นค่ะคุณหนุ่ยสวัสดีค่ะหมอสวยตลอดหุ่นดีมากขอบคุณค่ะคุณโอเช้านี้ไม่ทันเล่นเฟซไปแล้วค่ะเริ่มพรุ่งนี้คือไม่เป็นไรค่ะ คุณธนพัฒน์สวัสดีครับฟิตมากใช่แล้วฟิตมากค่ะ ทีนี้แล้วอย่างนี้คือแล้วอย่างเงี้ยอย่างหมอหญิงทำไมออกกำลังกายตอนเช้าก็บอกว่าออกกำลังกายตอนเช้าก็ได้แต่เราจะต้องกิน อย่างตอนนี้ก่อนที่หมอมาออกกำลังกายเนี่ยค่ะหมอก็กิน อยากจะบอกว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งนิดนึงแล้วก็กินขนมปังนิดนึงเพื่อให้ร่างกายเรามีน้ำตาลมันจะได้เผาผลาญแบบการใช้ออกซิเจนนะคะซึ่งการเผาผลาญแบบการใช้ออกซิเจนเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นพวกสารอนุมูลอิสระแล้วก็กินน้ำผักผลไม้เข้าไปแต่ถ้าเราไม่ได้กินอะไรมาเลยเนี่ยมันจะเกิดกรดแลคติกซึ่งมันจะทำให้เราล้าไปทั้งวันอย่างอาทิตย์ที่แล้วทุกคนไม่ใช่ประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วที่หมอมาออกกำลังกายแล้วหมอนอนดึกร่างกายฮอร์โมนแปรปรวนละนะคะแล้วก็ตอนเช้าแบบรีบมากไม่ได้กินแป้งไม่ได้กินน้ำตาลอะไรเลยแล้วก็มาออกกำลังกายเลยปรากฏว่าไปทำงานทั้งวันคือแบบเพลียมาก lactic acid คลั่งคือสมองเบลอคือแบบคือมึนคือแบบเพลียไปทั้งวันแล้วเหมือนน็อกไปเลยแบบวันสองวันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้หมอก็มีวิธีการแล้วเพราะว่าหมอไม่สะดวกตอนเย็นนะคะหมอสะดวกตอนเช้าหมอก็จะออกกำลังกายตอนเช้าแต่หมอก็จะรู้ทันร่างกายโดยการที่1กินแป้งกินน้ำตาลก่อนที่จะมาออกกำลังกายนะคะเพื่อให้ burn lactic acid จะได้ไม่เกิด ทีนี้กรณีที่ lactic acid เกิดแล้วมันส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราเราจะเอา lactic acid ออกได้ยังไงนะวิธีการเอาออกก็ไม่ยากเลยนะคะก็คืออันนี้สำคัญมากมีใครรู้ไหมทำยังไงออกกำลังกายแล้วเวลามันเพลียเยอะๆเราจะทำให้ตัวเองหายเพลียได้ยังไงวิธีการคือเราจะต้องเติมอะไรสักอย่างเข้าไปในร่างกายเพื่อให้ภาวะเป็นกรด หายไปนี่ใบ้แล้วนะภาวะเป็นกรดหายไป lactic acid หายไปเราจะไม่ได้ล้าเราจะไม่เพลียแล้วไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพของเรานะคะคืออะไรใครรู้บ้างตอบมานะคะสวัสดีค่ะทุกคนกดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะมีใครรู้บ้างนะคะมีใครรู้บ้างเดี๋ยววันหลังหมอจะหาอะไรดี หาของขวัญหารางวัลมาให้ดีกว่านะคะใครรู้บ้างว่าจะมีวิธีการยังไงนะเฉลยเลยนะคะนี่วิธีการของหมอวิธีที่1นะคะคือ Lactic acid เป็นกรดใช่ไหมคะก็กินน้ำด่างหรือว่าน้ำแร่อย่างวันนี้หมอเตรียมร่างกายมาดีคือไม่เพลียไม่ล้าเลยคือก็กินน้ำแร่นะคะหรือว่าน้ำด่างยี่ห้อไหนก็ได้นะคะไปซื้อที่ไหนก็ได้สำหรับบางคนที่หาซื้อไม่ได้มันก็จะมีพวก ผงแร่ค่ะผงน้ำด่างผงน้ำแร่ซึ่งจะมีขายนะคะที่ไหนก็มีขายนะคะถ้าหาไม่ได้ก็มาที่ Morying Clinic ก็ได้นะคะเราก็จะมีผงน้ำด่างผงน้ำแร่ขายอันนี้คืออันที่หนึ่งนะคะหรือว่าแวะซื้อที่เซเว่นแวะซื้อที่ไหนก็ได้นะคะมีเยอะแยะมากมายนะคะตัวนี้ก็จะทำให้ช่วยทำให้การออกกำลังกายไม่ส่งผลเสียกับสุขภาพของเรานะคะอันที่สองก็คือ กิน น้ำมะนาว น้ำมะนาวนะคะจะมีความเป็นเบสจะมีความเป็นด่างนะคะก็จะทำให้ lactic acid ลดปริมาณลงได้เราก็จะสดชื่นแล้วก็จะได้ประโยชน์จากการออกกำลังกายอีกอันนึงก็คืออาจจะกินพวก โซดามินหลายคนไม่รู้หรือเปล่ามันเป็นเม็ดโซดามินนะคะเป็นเม็ดเหมือนเป็นยาตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ร่างกายมีภาวะเป็นด่างนะคะก็สุขภาพก็จะดีขึ้นนะ แล้วสำหรับคนที่ออกกำลังกายตอนเย็นจะเกิด lactic acid ไหมบอกเลยว่าเกิดแต่อาจจะเกิดน้อยเพราะว่าเราใช้พลังงานมาแล้วคือเรากินข้าวเรามีพลังงานมาตอนเราตื่นมาเราไม่ได้กินอะไรเราไม่มีพลังงานในการเอาไปออกกำลังกายแต่พอทั้งวันเนี่ยเรากินข้าวเช้ากินข้าวกลางวันกินข้าวเย็นแล้วเราก็ออกกำลังกายแบบนี้เราก็จะมีพลังงานในการที่จะเอามาออกกำลังกายมันก็จะเกิดเป็นการเผาผลาญแบบใช้ออกซิเจนซึ่งมันจะเกิดเป็นสารอนุมูลสารอนุมูลอิสระซึ่งสารอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นวิธีการก็คือสารอนุมูลอิสระก็ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการจัดการก็คือว่าเราอาจจะกินสารต้านอนุมูลอิสระในตอนหลัง 5 โมงเย็นหลังออกกำลังกายหรือบางคนอาจจะกินน้ำผักผลไม้สดนะคะที่ไม่หวานนะคะเข้าไปก็จะช่วยจัดการกับสารอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นนะคะถ้าเป็นผลไม้ผักผลไม้ไม่สดเนี่ยอาจจะมีสารต้านอนุมูลอิสระไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแต่ก็ต้องระวังว่าถ้าเป็นแบบเช่นเป็นตอนเย็นออกกำลังกายเสร็จใช่ไหมไปกินแบบน้ำส้มคั้นอย่างเงี้ยค่ะคือมันมีความหวานมากนะคะโอเคเราได้ประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระแต่เราอาจจะได้โทษจากน้ำตาลเพราะหลักการคือเราไม่ควรกินแป้งจากน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นจากผลไม้ก็แล้วแต่นะคะหลัง 5 โมงเย็นขึ้นไปเพราะมันจะทำให้โกรทฮอร์โมนเราไม่หลั่ง นะคะข้อดีของการออกกำลังกายตอนเย็นอีกอย่างก็คือว่าพอเราออกกำลังกายตอนเย็นนะคะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้ฮอร์โมน เอนโดรฟินหลั่งออกมาซึ่งโอเคมันก็จะมีความสุขแล้วก็คนไหนที่มีความเครียดมันก็จะหายเครียดจริงๆตอนนี้คือตอนเช้าก็มีความสุขเหมือนกันหายเครียดเหมือนกันนะคะแล้วตอนเย็นก็จะแบบเอนโดรฟินหลั่งตอนเย็นเราก็จะหลับสบายสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับมันก็จะหลับสบายมากขึ้นแล้วพอเราหลับแล้วหลังจากออกกำลังกายร่างกายต้องการการซ่อมแซมนะคะเราเข้านอนให้เป็นเวลาปิดไฟให้สนิทเหมือนที่หมอ LIVEสดเมื่อวานกลับไปดูได้นะคะพอเราหลับสนิท growth hormone ก็จะหลั่งออกมาเมลาโทนินก็จะหลั่งออกมามันก็จะมาซ่อมแซม การบาดเจ็บของเนื้อเยื่อนะคะหรือมาช่วยการสร้าง กล้ามเนื้อมาสลายไขมันในตอนกลางคืนนะคะแล้วสำหรับคนที่ต้องการออกกำลังกายให้น้ำหนักลดด้วยตอนกลางคืนก็อาจจะไม่ได้กินอะไรมันก็จะทำให้ช่วงกลางคืนน่ะร่างกายดึงไขมันมาใช้เราก็จะทำให้มีสุขภาพดีหลับสบายแล้วก็หุ่นดีแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนี่คือข้อดีของการออกกำลังกายตอนเย็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่หมอบอกหมอสรุปนะคะสวัสดีค่ะคุณวิวีฟิตฟิต morning ค่ะสวัสดีค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะ การออกกำลังกายนะคะเวลาไหนก็ได้หมอบอกเลยอันนั้นคือตามหลักวิชาการเวลาที่ดีที่สุดถ้าถามตามหลักวิชาการคือตอนเย็นด้วยเหตุผลที่หมอพูดมาทั้งหมดแต่กรณีที่ไม่สะดวกเวลาไหนก็ออกไปเลยค่ะเราเพียงแค่รู้ทันเช่นอย่างหมอสะดวกตอนเช้าหมอก็ออกกำลังกายตอนเช้าสรุปวิธีการก็คือว่าก่อนออกกำลังกายจะต้องมีแป้งหรือน้ำตาลอยู่ในร่างกายเพื่อให้ร่างกายได้นำพลังงานจากตรงนี้ไปใช้มันจะได้เกิด lactic acid น้อยพอเกิด lactic acid น้อยร่างกายจะได้ไม่ล้าจะไม่ได้ทำลายสุขภาพนะคะและยังไงก็ตาม lactic acid มันก็เกิดทุกเวลาแหละนะคะถึงแม้มันจะเกิดน้อยแต่เราก็จะต้องกำจัดมันออกโดยการ 1 อาจจะกินพวกน้ำแร่น้ำด่างนะคะหรือ 2 อาจจะกินพวกโซดามิ้นท์นะคะหรือ 3 อาจจะกินน้ำมะนาวตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะโอเคนะคะคุณวีวีฟิตฟิตเมื่อคืนเปิด Wi-Fi ปิด Wi-Fi ปิดมือถือตื่นเช้านี่หนูวิ่งอึดมากใช่ถูกต้องนี่ทุกคนคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วมีประโยชน์มากไลฟ์ที่แล้วมีประโยชน์มากนะคะในวันวาเลนไทน์หมออยากให้กลับไปดูคือหมอก็ทำพอหมอพูดปุ๊บหมอก็ทำ นะคะพอหมอทำปุ๊บมันดีจริงๆทุกคนอย่างเมื่อคืนปิดไฟสนิทหลับนอนปิด Wi-Fi ปิดโทรศัพท์มือถือแล้วฮอร์โมนมันหลั่งตื่นเช้ามาคือแบบคือสดชื่นมากสดชื่นมากแล้วก็ไม่เล่นโทรศัพท์ก่อนนอนเอาโทรศัพท์ออกไปเลยปิดโทรศัพท์ไปเลยนะคะปิดสัญญาณ Wi-Fi ไปเลยปิดไฟให้สนิทปิดม่านปิดทุกอย่างให้สนิทแล้วก็หลับนะคะแล้วพอตื่นมาคือ fresh มากแล้ววันนี้ออกกำลังกายก็แบบเป็นวันที่แบบสดชื่นมากนะคะ
กินโปรตีนหลังออกกำลังกายดีไหม
คุณ กินโปรตีนแล้วออกกำลังกายดีไหมดีค่ะนะคะก็จะช่วยทำให้ระหว่างการออกกำลังกายมีพลังในการออกกำลังกายนะคะแล้วก็เวลาที่ออกกำลังกายร่างกล้ามเนื้อมันก็จะเกิดการมีการบาดเจ็บเพื่อมีการสร้างนะคะแล้วถ้าสมมุติว่ามีโปรตีนเข้ามานะตอนนั้นมันก็จะไปทำให้การบาดเจ็บน้อยลงมีการซ่อมแซมนะคะร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นสำหรับคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อก็จะช่วยได้แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะในคนที่ กินคนที่แพ้นมวัวนะคะก็อาจจะต้องระวังว่าจะต้องเป็นโปรตีนที่ไม่มีนมวัวนะคะ Morning เจ้าสวัสดีค่ะพี่โต้ง Morning ค่ะ สวัสดีค่ะคุณไอแอมคุณสุภาวานนะคะหมอคะแล้วอย่างการกินโปรตีนหลังออกกำลังกายล่ะคะที่แบบพวกเวย์หรือโปรตีนอื่นๆล่ะคะทานหลังออกกำลังกายที่เขาว่าช่วยซ่อมแซมส่วนสึกหรอเพิ่มกล้ามเนื้อถูกต้องค่ะจริงๆบอกเลยว่าถูกต้องนะคะถูกต้องสามารถทานได้นะคะคือการทานโปรตีนเนี่ยมันก็จะช่วยในตั้งแต่เรื่องสร้างคอลลาเจนด้วยนะทุกคนแล้วก็ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อสามารถกินในช่วงออกกำลังกายหรือออกกำลังกายเสร็จทันทีได้เลยเพียงแต่ต้องระวังว่าสำหรับคนที่ตั้งใจที่จะลดน้ำหนักจะต้องระวังว่าโปรตีนตัวนั้นมีพลังงานมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเราต้องการลดน้ำหนักแล้วแบบเราไปกินโปรตีนซะเยอะแล้วมีพลังงานเยอะมีไขมันเยอะนะคะมีน้ำตาลมีแป้งที่เยอะเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะคะเราต้องดูว่าเราออกกำลังกายเพื่ออะไรนะคะแต่ถามว่าถ้าถามประโยคที่ว่าช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อไหมช่วยนะคะแต่การซ่อมแซมกล้ามเนื้อโอเคมีโปรตีนเข้าไปซ่อมแซมแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคนไข้ต้องมีฮอร์โมนที่สมดุลในการซ่อมแซมนะคะอันนี้เป็นกลไกตามธรรมชาติซึ่งฮอร์โมนนั้นคือ growth hormone ซึ่ง growth hormone จะหลั่งออกมาตอนกลางคืนซึ่งหมอย้ำเลยว่าไลฟ์ที่แล้วให้กลับไปดูมีประโยชน์มากๆเราจะทำยังไงให้ร่างกายเรามี growth hormone เราจะมีวิธีการนอนยังไงนะคะเพราะฉะนั้น perfect ที่สุดคือออกกำลังกายเสร็จแล้วต้องนอนถ้าใครมีความเครียดแล้วมาออกกำลังกายแบบไม่ได้นอนเดินทางร่างกายไม่ได้พักแล้วมาออกกำลังกายแล้วก็ไม่ได้พักต่อแบบนี้แล้วก็ไม่ได้นอนต่อแบบนี้การออกกำลังกายกลับจะเป็นโทษแต่พูดอย่างเงี้ยไม่ได้แปลว่าห้ามออกกำลังกายไม่ใช่ออกไปเหอะออกไปเหอะค่ะนิดๆหน่อยๆยังไงมันก็มีประโยชน์มากกว่าโทษแต่อาจจะให้ความรู้ในเชิงลึกนิดนึงเพื่อที่จะเอาไปประยุกต์ใช้นะคะสวัสดีทุกคนค่ะกดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอนะคะเช้านี้มาออกกำลังกายหมอมาออกที่ B Fitness นะคะ ก็มาออกบางส่วนใหญ่จะมาออกตอนเช้าเพราะว่างตอนเช้านะคะแล้วก็ออกกำลังกายเทรนเนอร์ชื่อพี่ CK นะคะใครสนใจมาออกกำลังกายกับพี่ CK เหมือนหมอนี่ยกนิ้วโป้งให้เลยคือเยี่ยมมากนะคะแล้วก็นี่เครื่องนี้ให้โชว์เครื่องนี้ให้โชว์เครื่องนี้เป็นเครื่องที่แบบว่า ทำให้กล้ามเนื้อคือเกร็งไปทางกล้ามเนื้อเนี่ยหมอก็จะแบบมันก็จะมีท่ายืนแล้วกล้ามเนื้อมันก็จะมีการเกร็งนะคะการเกร็งตรงนี้คือแบบช่วยทำให้กล้ามเนื้อเกร็งเร่งเผาผลาญของกล้ามเนื้อมากแต่ว่าถ้าแบบอย่างที่บอกว่าถ้านอนน้อยถ้าร่างกายไม่พร้อมอาจจะทำให้เราแบบเพลียแล้วก็ไม่สดชื่นได้นะคะโอเค เช้าไปเดี๋ยววันหลังเนี่ยค่ะก็ยังไงฝากติดตามสาระดีๆนะคะแล้วก็กดแชร์ออกไปได้เลยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ออกกำลังกายหมอก็อยากให้เริ่มต้นออกเวลาไหนก็ได้ค่ะออกไปก่อนนะคะเพราะประโยชน์ที่ได้มีเยอะนะคะช่วยเผาผลาญช่วยสลายไขมันนะคะนอกจากนั้นยังช่วยหลั่ง เอนโดฟินนะคะหมอจะบอกนิดนึงอีกเรื่องนึงก็คือว่าในเรื่องของความสุขจากการออกกำลังกายคือหมอบอกเลยว่า ทุกคนมีความเครียดตัวหมอเองก็มีความเครียดจากการทำงานจากการเครียดเรื้อรังที่แบบคือไม่ได้เศร้านะคะไม่ได้ทุกข์นะแต่ว่าเป็นการทำงานต่อเนื่องคิดต่อเนื่องตลอดเวลาร่างกายจะเกิดภาวะเครียดสะสมพอเกิดภาวะเครียดสะสมสุดท้ายเราก็จะรู้สึกว่าร่างกายมันไม่สดชื่นมันไม่เฟรชเพราะจริงๆเราเครียดสะสมเอนโดรฟินจะช่วยทำให้ความเครียดหายเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหลายๆคนออกกำลังกายแล้วติดนะคะอย่างหมอเนี่ยในช่วงออกกำลังกายเราก็รู้สึกว่าเราไปจัดการชีวิตเราได้ดีขึ้นเราไปจัดการปัญหาต่างๆด้วยสติที่แบบนิ่งขึ้นเพราะว่าเราไม่เครียดนะคะเพราะฉะนั้นพอกลับมาออกกำลังกายอีกครั้งคือเราก็รู้สึกว่าคือชีวิตคือมันเครียดน้อยลงนะคะแล้วมันไปจัดการปัญหาทุกอย่างได้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกประโยชน์ของการออกกำลังกายนะคะขอเชิญชวนทุกคนมาออกกำลังกายกันนะคะแล้วก็อย่าลืมไปหาน้ำด่างนะคะหรือว่าน้ำแร่กินเวลาออกกำลังกายก็ถ้าใครหาไม่ได้นะคะที่หมอที่หมอกินก็คือหมอจะกินผงน้ำด่างนะคะผงน้ำด่างซึ่งก็จะพกติดตัวไว้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านทั่วๆไปร้านขายยาทั่วๆไปหรือถ้าใครมาที่ Morying Clinic อยู่แล้วก็สามารถมาซื้อได้ราคานิดเดียวค่ะราคาไม่แพงนะคะโอเคฝากติดตามสาระดีๆนะคะได้ที่แฟนเพจหมอหญิงผู้จริงใจ Morying Clinic นะคะแล้วก็ YouTube IG TikTok Morying Clinic นะคะโอเคกดไลค์กดแชร์ให้หมอนะคะดังนั้นวันนี้หมอไปก่อนนะคะหมอหญิงผู้จริงใจสวัสดีค่ะบ๊ายบาย